ปราโมท นายกสมาคมชาวนา พร้อมทีมบริหาร ยื่นหนังสือถึงนายกอิ๊ง ขอ 3 ข้อ เงินช่วยเหลือ ชาวนาปรังไร่ละ 500 งดเผาช่วยค่าจุลินทรีย์ไร่ละ 500 ตามพื้นที่ปลูกข้าวจริง พ่วงมาตรการลดราคาปุ๋ย สารเคมี ช่วยเกษตรกร หลังตลาดโลก ราคาผันผวน อินเดียเวียดนาม แข่งดั้มราคา กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้นะครับ ตรงกับวันจันทร์ที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 กับกระผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังรายละเอียดข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เปิดเผยกับฐานเศรษฐกิจว่านะครับวันนี้ 17 กุมภาพันธ์ 68 ได้มายื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาล ถึงนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ หรือนบข.สืบเนื่องมาจากที่สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับ ได้รับการร้องเรียนจากสมาชิก เรื่องราคาข้าวเปลือกตกต่ำและเรื่องรัฐบาลห้ามไม่ให้มีการเผาฟางข้าว ซึ่งจะทำให้ต้นทุนการเพาะปลูกสูงขึ้นไร่ละ 500 บาท อันเป็นสาเหตุให้เกษตรกรในหลายพื้นที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องรัฐบาล และเริ่มลุกลามเป็นวงกว้างทุกจังหวัดนะครับ ดังนั้นทางสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย เห็นว่าภาครัฐนะครับ ควรจะมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรในระยะเร่งด่วน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนได้ทันท่วงทีก่อนที่จะถึงรอบการเก็บเกี่ยวฤดูนาปังอีกภายใน 1-2 เดือนข้างหน้า รวมถึงการออกมาตรการระยะยาวในการดูแลราคาข้าวเปลือกในฤดูกาลหน้า โดยสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ขอเสนอประเด็นตามที่ประชุมกรรมการสมาคม 3 ข้อมีดังนี้นะครับ ข้อ 1 นะครับ การจัดการฟางข้าวโดยไม่เผามีหลายวิธีได้แก่ วิธีย่อยสลายฟางข้าวโดยใช้จุลินทรีย์และไถกลบ หรือวิธีอัดฟางเพื่อขนออกจากพื้นที่เกษตรกร ซึ่งแต่ละวิธีมีข้อดีและข้อจำกัดต่างกัน การบริหารจัดการฟางทั้งประเทศจำเป็นต้องใช้หลายวิธีร่วมกัน โดยเฉพาะในช่วงหลังเก็บเกี่ยว จะมีฟางจำนวนมากทั้งประเทศ ต้องกำจัดพร้อมกัน จะใช้วิธีการอัดฟางและขนออกวิธีการเดียว ให้ทันกระบวนการทำนารอบต่อไปคงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้น การจะเลือกใช้วิธีไหนควรให้ชาวนาเลือกจัดการเอง โดยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการฟางให้ชาวนาแทน ซึ่งค่าใช้จ่ายและในการจัดฟางข้าวด้วยวิธีย่อยสลายประกอบด้วย การกระจายฟางหลังเกี่ยวข้าว จากนั้นชาวนาต้องใช้น้ำและใช้รถตีนตะขาบปั่นกลบ ซึ่งค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 350 บาทต่อไร่ หลังจากปั่นเสร็จชาวนาต้องขึ้นน้ำและฉีดจุลินทรีย์ย่อยสลายฟาง ค่าใช้จ่ายประมาณ 150 บาทต่อไร่ แล้วจึงหมักทิ้งไว้ 25-30 วัน ขั้นตอนนี้มีค่าใช้จ่ายรวมประมาณ 500 บาทต่อไร่ ดังนั้น สมาคมจึงต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้เกษตรกรไร่ละ 500 บาท ตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกข้าวที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนไว้ เพื่อเป็นการดูแลเกษตรกร ภายใต้การบังคับใช้กฎหมาย และเพื่อสุขภาพของประชาชนทั้งประเทศ โดยมีเงื่อนไขว่าหากชาวนารายใดยังคงมีการเผาฟางภายใน 2 ปี จะไม่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือโครงการต่างๆของภาครัฐ 2. เนื่องด้วยสถานการณ์ราคาข้าวตกต่ำจากสถานการณ์ตลาดโลกมีเหตุหลายปัจจัย ทั้งอินเดียกลับมาส่งออกข้าวขาว 5% และเวียดนามเองก็ใช้ราคาข้าวต่ำสุดมาแข่งแย่งพื้นที่ตลาดมากขึ้นทำให้มีผลกระทบต่อชาวนาโดยตรงในสถานการณ์ที่ราคาข้าวเปลือกลดลงอย่างรุนแรง บวกด้วยสภาวะอากาศที่หนาวเย็นเป็นเวลานาน ได้ส่งผลกระทบต่อผลผลิตในปัจจุบัน และจะส่งผลกระทบในรอบการเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวนาปรังชุดใหญ่ที่จะออกปลายเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นพื้นที่เพาะปลูกในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทาน รวมประมาณ 10-12 ล้านไร่ ผลผลิตประมาณ 6.5-7 ล้านตัน ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ ไม่ประสบสภาวะขาดทุน สมาคมจึงขอให้รัฐบาลช่วยเหลือเกษตรกร ไร่ละ 500 บาท ตามจำนวนพื้นที่เพาะปลูกข้าวนาปรัง ซึ่งเป็นวิธีที่เกษตรกรได้รับความช่วยเหลือได้ทันท่วงที และเป็นวิธีที่ไม่เป็นการบิดเบือนตลาด ทั้งนี้รัฐบาลควรมีมาตรการระยะยาวควบคู่ในการดูแลข้าวเปลือกในอนาคตข้างหน้าด้วย และข้อที่ 3 สมาคมยังคงต้องการให้รัฐบาลช่วยดูแลในเรื่องราคาปัจจัยการผลิต เช่น ปุ๋ย ยา และน้ำมัน ให้มีราคาถูกลง เพื่อเป็นการช่วยลดต้นทุน รวมไปถึงการวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าวให้มีผลผลิตที่สูงขึ้นกว่าเดิม อายุการเฉพาะปลูก 100 วัน ทั้งพื้นนุ่มและพื้นแข็ง เพื่อเป็นการช่วยลดต้นทุน ตอบโจทย์ชาวนาและตลาด และเป็นการช่วยเหลือที่ยั่งยืนครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กระผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามสำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ